ค่ะ และวันนี้นะคะเราจะมาศึกษาการทำกิจกรรมการทดลองเรื่องการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ และการเปลี่ยนแปลงทางเคมี สำหรับวัตถุประสงค์ของการทำกิจกรรมในวันนี้ เพื่อให้นักเรียนนั้นได้ศึกษาความแตกต่างของการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ และการเปลี่ยนแปลงทางเคมี โดยการทดลองนั้นจะแบ่งออกเป็น ห้า ช่วงด้วยกันนะคะ ครูจะสาธิตการทดลองในแต่ละช่วงให้กับนักเรียนได้ศึกษาดูนะคะ สำหรับในช่วงแรกนั้นการทดลองเขาให้เรานำน้ำแข็งใส่ลงไปในบีกเกอร์ ครูก็จะเอาน้ำแข็งใส่ลงไปในบีกเกอร์ก่อนนะคะ เป็นอันดับแรก ไม่ต้องเยอะมากนะคะ และหลังจากนั้นก็ให้นำเกลือแกง เกลือแกงในที่นี้ก็คือโซเดียมคลอไรด์ อันนี้คือโซเดียมคลอไรด์ ซึ่งโซเดียมคลอไรด์นั้นจะมีลักษณะเป็นผงๆสีขาวๆแบบนี้ ครูจะนำเอาโซเดียมคลอไรด์นะคะ ใส่ลงไปในบีกเกอร์ ซึ่งมีน้ำแข็งอยู่ จากนั้นครูก็คนให้ละลาย ครูก็คนแบบนี้นะคะ พอครูคนให้เกลือแกงเข้ากับน้ำแข็งเรียบร้อย ครูจะนำน้ำแข็งซึ่งอยู่ในบีกเกอร์นั้น เทลงไปในหลอดทดลองขนาดกลาง จากนั้นนำหลอดทดลองซึ่งมีน้ำแข็งไปอังเหนือเปลวไฟ แล้วก็สังเกตการเปลี่ยนแปลง นี่นะคะ นักเรียนจะเห็นว่าเมื่อเรานำหลอดทดลองซึ่งมีน้ำแข็งไปอังเหนือเปลวไฟ เราจะพบว่าน้ำแข็งที่อยู่ในหลอดนั้นเกิดการละลาย หลังจากนั้นค่ะ ให้นำหลอดทดลองที่มีน้ำที่ละลายแล้ว ไปแช่ลงในบีกเกอร์ ซึ่งมีน้ำแข็งอยู่นะคะ ครูก็จะเอาบีกเกอร์มาแล้วก็แช่น้ำแข็งลงไปค่ะ เราจะทิ้งไว้ ห้า นาที และสังเกตดูว่ามีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรเกิดขึ้นค่ะ ค่ะ และเมื่อเวลาผ่านไป ห้า นาทีนะคะ นักเรียนจะพบว่าน้ำที่อยู่ในหลอดทดลอง เมื่อเรานำไปแช่ในน้ำแข็ง จะกลายเป็นน้ำแข็ง การทดลองช่วงที่สอง ตักเกลือแกง หนึ่งช้อนเบอร์หนึ่ง ใส่ลงไปในหลอดทดลองนะคะ จากนั้น ใส่น้ำลงไป ห้า มิลลิลิตร นำไปอังบริเวณเปลวไฟ เราจะเห็นว่าเมื่อเราอังบริเวณเปลวไฟแล้ว เกลือที่อยู่ในหลอดทดลองนั้นก็จะละลายหมดนะคะ เราจะเห็นว่าเกลือที่อยู่ในนี้ ก็จะละลายหมดไม่มีเกลืออยู่ในนี้เลย จากนั้นค่ะ เราก็ใช้ dropper ดูดสารละลายที่อยู่ในนี้ แล้วใส่ลงไปในจานหลุมโลหะค่ะ จากนั้นเราก็นำไปให้ความร้อนโดยการระเหยแห้ง และสังเกตการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น ค่ะ และเมื่อให้ความร้อนเสร็จแล้วนะคะ นักเรียนจะพบว่าบริเวณจานหลุมโลหะด้านนี้ ด้านนี้นะคะ มันจะมีคราบสีขาวๆของเกลือ อยู่ที่บริเวณก้นจานหลุม การทดลองช่วงที่สาม นำคีมโลหะ คีบไปที่กระดาษ และจากนั้นให้นำไปเผาด้วยเปลวไฟ และนี่คือผลการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น การทดลองช่วงที่สี่ เราจะนำแคลเซียมเม็ดฟู่ ใส่ลงไปในหลอดทดลองซึ่งบรรจุน้ำ ห้า มิลลิลิตร นี่นะคะครูใส่แคลเซียมเม็ดฟู่ลงไปนักเรียนจะเห็นว่ามีฟองก๊าซเกิดขึ้นนะ อันนี้ นำสารละลายเทลงไปในจานหลุมโลหะ และนำไปให้ความร้อน สังเกตที่บริเวณจานหลุมโลหะ หลังจากที่เรานำไประเหยแห้งเรียบร้อยแล้ว และให้เราใช้หลอดหยดสารดูดน้ำขึ้นมา และหยดลงไปในจานหลุมโลหะในหลุมที่มีแคลเซียมเม็ดฟูอยู่ และก็สังเกตการเปลี่ยนแปลง การทดลองช่วงสุดท้าย ให้นักเรียนนำโพแทสเซียมเปอร์แมงกาเนตหรือด่างทับทิม มาสองเกล็ด ใส่น้ำ ห้า มิลลิลิตร ลงไปในหลอดทดลอง จากนั้น หย่อนเกล็ดด่างทับทิมลงไปในน้ำ นำหลอดทดลองอีกหนึ่งหลอด ใส่แอลกอฮอล์ลงไป สาม ลูกบาศก์มิลลิลิตร อันนี้คือแอลกอฮอล์นะคะ สาม ลูกบาศก์มิลลิลิตร ให้เราใช้ dropper ดูดสารใสๆที่อยู่ชั้นบนของหลอดทดลอง หยดลงบนจานหลุมโลหะค่ะ อันนี้คือเราจะดูดสารใสๆที่อยู่ด้านบนนะคะ หยดลงไปในจานหลุมโลหะ ส่วนที่เป็นตะกอนอยู่ข้างล่าง ครูจะหยดลงไปในจานหลุมอีกหลุมหนึ่ง จากนั้นเราก็ระเหยให้แห้ง ครูจะหยดน้ำลงบนจานหลุม ทั้งสอง และสังเกตการเปลี่ยนแปลงนะคะ ผลปรากฏว่าไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้น และจากการทดลองทำให้สามารถสรุปได้ว่าการหลอมเหลวและการละลายเป็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ เนื่องจากไม่มีสารใหม่เกิดขึ้น ไม่มีการเกิดปฏิกิริยาเคมี และสามารถทำให้กลับกลายเป็นสารเดิมได้ ส่วนการเกิดฟองแก๊ส การเผาไหม้ และการตกตะกอน เป็นการเปลี่ยนแปลงทางเคมี เนื่องจากมีการเกิดปฏิกิริยาเคมี มีสารใหม่เกิดขึ้น และไม่สามารถกลับไปเป็นสารเดิมได้อีก